สวัสดีครับ พบกับ The Best ทีเด็ดบอลนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สรุปทีเด็ดเมื่อวานที่ให้ไปกันก่อนละกันนะ เมื่อวานนี้ให้ไป สาม คู่นะครับ คู่แรกนะครับเป็นบอล บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับโฮฟเฟนไฮม์คู่นี้ให้อยู่ต่ำเต็มเกมในเรทสามลูกครึ่งนะครับ จบไปที่ หนึ่งศูนย์ ก็กินเต็มนะ ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็น ฟุตบอลลาลิกาสเปนนะเซลตาบีโกพบกับคาดิสนะคู่นี้ให้อยู่รองทีมเยือนในเรทครึ่งลูกควบหนึ่งก็จบไปที่ สามศูนย์ นะครับเรียบร้อยตายเต็มนะครับครึ่งแรกจบ ศูนย์ศูนย์ ดีใจเกอร์เลยนะ ก็ถือว่าเจ็บอยู่นะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็น โปรตุเกสซูเปอร์ลีกนะครับ เบนฟิก้าพบกับวิเซล่านะคู่นี้ให้อยู่รองทีมเยือนในเรทสองลูกนะจบไปที่ สองหนึ่ง ก็กินเต็มไปนะครับเมื่อวานนี้กินสองเสียหนึ่งก็ได้กำไรคืนมานิดหน่อยนะครับส่วน วี ไอ พี ในกลุ่มนะครับที่ให้ไปก็จะเป็นบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับโคเปนเฮเกนพบกับซินเคบอกคู่นี้ให้อยู่สูงเต็มเกมในเรทสองลูกครึ่งเลยนะจบไปที่ หนึ่งศูนย์ ตายเต็มนะครับสำหรับ วี ไอ พี นะครับก็ถือว่า ชดเชยไปแต่ก็ขาดทุนเพราะ วี ไอ พี นั่นเองนะ อ่าวันนี้ก็ เปิดลีกอีกแล้วนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับบอลเยอะน่าดูเลยนะวันนี้คัดมาให้สามคู่นะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลยนะครับ ไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับสเปอร์นะพบกับฟูแล่มคู่นี้จะเตะในเวลาสามทุ่มนะครับวันนี้ก็สามคู่เนี่ยนี่เลยนะเรียงกันมาเลยนะครับ อ่ะไปดูเรทของเจ้าบ้านอย่างอ่ะไปดูไปดูเรทของคู่สเปอร์กับฟูแล่มกันเลยละกันนะ คู่นี้นะครับเรทเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่างสเปอร์เนี่ยต่อที่เรทหนึ่งลูกควบครึ่งนะครับแล้วก็น้ำนี่ล้นแล้วล้นอีกนะสกอร์สูงเต็มเกมอ่ะสามลูกนะครับเดี๋ยวไปดูสถิติของคู่นี้กันเลยละกันนะ ห้านัดหลังสุดนะครับคู่นี้ที่เจอกันเนี่ยเป็นเจ้าบ้านที่เก็บชัยไปได้ทั้งหมดสี่นัดแล้วก็แพ้เสมอไปหนึ่งนะครับหากดูผลงานโดยรวมตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด มาเนี่ยสเปอร์ยังไม่เคยแพ้ให้กับฟูแล่มเลยแม้แต่นัดเดียวนะซึ่งก็น่าจะชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะหรือว่าชื่อทีมหรือว่าชื่อชั้นนะเพราะว่าฟูแล่มก็เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นมานะ ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเป็นน้องเก่าแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านดีกว่านะ สิบนัดหลังสุดนะของสเปอร์เนี่ยเก็บชัยไปได้ทั้งหมดห้านัดอ่ะหกนัดนะครับเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งซึ่งผลงานโดยรวมในลีกยังไม่แพ้ใครนะถือว่าใช้ได้อยู่นะสำหรับสเปอร์นะครับแล้วก็การเล่นนอกบ้านเนี่ยก็ถือว่ายิงได้เกือบทุกนัดเลยนะ ส่วนทีมเยือนอย่างฟูแล่มนะครับสิบนัดหลังสุด เก็บชัยไปได้ทั้งหมดสี่นะเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปสามผลงานในลีกก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แพ้ไปหนึ่งนัดก็คือบุกไปแพ้ให้กับอาร์เซนอลมา สองหนึ่ง แต่ผลงานโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะสำหรับฟูแล่มนะ ในวันนี้เนี่ยหากดูจากเรทแล้วก็สกอร์ที่เปิดมาเนี่ยคิดว่าฟูแล่มเนี่ยน่าจะบุกมาไม่แพ้นะครับ แล้วก็บวกกับราคาที่ล้นแล้วล้นอีกอย่างสเปอร์เนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากๆเลยนะ เอาเป็นว่านะครับคู่นี้นะครับขอให้อยู่ต่ำเต็มเกมในเรทสามลูกนะถึงแม้ว่าฟูแล่มจะบุกแค่ไหนก็ตามนะครับยังไงก็ต้องมีอุดบ้างแล้วก็รอสวนนะ คู่แรกขอเลือกไปที่ต่ำเต็มเกมเลยแล้วกันนะครับส่วนคู่ที่สอง เชลซีพบกับเวสต์แฮมนะคู่นี้ก็เตะสามทุ่มเหมือนกันนะครับเรทเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่างเชลซีนะต่อในเรทหนึ่งลูกสกอร์สูงเต็มเกมสองลูกครึ่งครบสามนะครับหน้าหน้าบอลเนี่ยไหลลงมาจากหนึ่งลูกครึ่งเลยนะ เดี๋ยวไปดูผลงานของคู่นี้กันก่อนละกันนะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับคู่นี้ที่เจอกันก็เป็นเจ้าบ้านอย่างเชลซีที่เก็บชัยไปได้สามแล้วก็แพ้ไปสองนะครับซึ่งผลงานโดยรวมคู่นี้ไม่เคยจบเสมอเลยนะแล้วก็ใครเป็นเจ้าบ้านเนี่ยจะมีความได้เปรียบ อย่างชัดเจนเลยนะใครเป็นทีมเยือนก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านกันก่อนละกันนะ สิบนัดหลังสุดนะครับของเจ้าบ้านอย่างเชลซีเนี่ยเก็บชัยไปได้ทั้งหมดห้านัดนะครับเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสามซึ่งผลงานในลีกก็ถือว่าย่ำแย่นะชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะแพ้ทั้งลีกแพ้ทั้งเซานะผลงานฤดูกาลนี้ก็น่าจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะสำหรับเชลซีหรือจะอาจจะแบบว่าเครื่องยังไม่ร้อนเท่านั้นเองนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมนะเก็บสิบนัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยไปได้สามเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปสี่ซึ่งผลงานในลีกก็ถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเหมือนจะไปเน้นกับบอล ยู ซี แอล ซะส่วนใหญ่ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะล่าสุดก็บุกก็เปิดบ้านเสมอกับสเปอร์มานะครับ ในวันนี้หากดูจากเรทแล้วก็สกอร์ที่เปิดมาเนี่ย เชลซีเนี่ยต่อแบบน่ากลัวมากเลยนะคาดว่าวันนี้ก็เวสต์แฮมเนี่ยไม่น่าจะบุกมาแพ้หรือว่า อยากได้ได้แต้มกลับไปเท่านั้นเองนะเพราะว่า เพิ่งได้พักมาแค่สองวันเองนะครับวันนี้น่าจะเหนื่อยกันทั้งคู่นะแต่ว่าเชลซีเนี่ยได้พักเยอะกว่าหนึ่งวันเท่านั้นเองนะครับ อ่ะวันนี้ก็ คาดว่าวันนี้เนี่ยเรทเปิดมาแบบนี้อยากจะลองมากๆเลยนะเอาเป็นว่าคู่ที่สองนะขอให้ลองเวสต์แฮมในเรทหนึ่งลูกครึ่งเอ้ยหนึ่งลูกครึ่งหรือว่าหนึ่งลูกควบครึ่งแล้วกันเนาะคาดว่าแพ้ไม่ขาดนะครับอาจจะจบที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็บุกมาเสมอนะ ส่วนคู่ที่สามนะครับคู่สุดท้าย เอ่อเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับเป็นนิวคาสเซิลพบกับคริสตัลพาเลซนะคู่นี้ก็เตะสามทุ่มเหมือนกันนะครับ เรทเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลเนี่ยต่อที่เรทครึ่งลูกนะสกอร์ไหลลงมาจากครึ่งลูกควบหนึ่งแล้วก็สูงเต็มเกมในเรทสองลูกครึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของคู่นี้กันก่อนละกันนะ ห้านัดหลังสุดนะครับคู่นี้ที่เจอกันก็เป็นเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลที่เก็บชัยไปได้สองเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนะครับผลงานโดยรวมคู่นี้สูสีกันน่าดูเลยนะแล้วก็แต่ละนัดเนี่ยยิงมากกว่าสองลูกนะแต่ว่าไม่ค่อยถึงสามลูกสักเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะออกสกอร์ต่ำนะ เดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านดีกว่านะครับ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยของเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลเก็บชัยไปได้ทั้งหมด สี่ นัดนะครับเสมอไป สาม แล้วก็แพ้ไป สาม ซึ่งผลงานในลีกก็ถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเสมอหนึ่งเอ้ยชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้เป็นหนึ่งนะครับ ซึ่งผลงานโดยรวมก็ถือว่า ถ้าดูจาก ทีมที่เจอเนี่ยก็ผ่านมาหนักพอสมควรนะทั้งลิเวอร์พูลทั้งแมนซิตี้นะครับหรือว่าไบรตันนะครับวูฟก็มีนะก็โดยรวมแล้วนิวคาสเซิลฤดูกาลนี้ก็ ออกตัวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะถึงแม้ว่านัดแรกจะเปิดบ้านชนะนอตติงแฮมมาก็จริงนะครับ เดี๋ยวไปดูทีมเยือนก่อนแล้วกันนะ พาเลซนะครับสิบนัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยไปได้ทั้งหมด ห้า นัดนะครับเสมอไป สาม แล้วก็แพ้ไป สอง ผลงานในลีกก็ถือว่าโอเคอยู่นะอยู่กลางๆเหมือนกันเลยนะครับไม่ต่างกับนิวคาสเซิลสักเท่าไหร่นะครับ ก็เจอลิเวอร์พูลก็เสมอมานะเจออาร์เซนอลก็แพ้นะครับ เจอแมนซิตี้ก็แพ้นะซึ่งผลงานโดยรวมเจอทีมที่โหดๆหน่อยก็สู้ไม่ค่อยได้นะแต่ถ้าทีม ระดับกลางๆเนี่ยคาดว่าน่าจะสู้ได้อยู่นะสำหรับพาเลซนะครับ ในวันนี้นะทีมอันดับ สิบสอง กับอันดับ สิบสาม มาเจอกันต่อในเลทครึ่งลูกไม่ค่อยน่าเกลียดสักเท่าไหร่นะบวกกับสกอร์ถูกับสกอร์สูง ที่เปิดมาก็คาดว่าวันนี้น่าจะออกที่สูงเต็มเกมเหมือนกันนะครับ คู่ที่สามนะถึงแม้ว่าคู่นี้เนี่ยจะยิงกันน้อยก็จริงแต่วันนี้จะให้สูงเต็มเกมในเลทสองลูกครึ่งไปเลยละกันนะ เปิดเกมลุกใส่กันน่าดูเลยนะคู่นี้นะครับ อ่ะสรุปทีเด็ดสามคู่พรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลยนะสเปอร์พบกับฟูแล่มให้อยู่รองฟูแล่มในเลท อ่าให้อยู่ตามเต็มเกมในเลทสามลูกนะแล้วก็คู่ที่สองเชลซีพบกับเวสต์แฮมคู่นี้ให้รองเวสต์แฮมในเลทหนึ่งลูกครบครึ่งนะครับ ส่วนคู่ที่สามนิวคาสเซิลพบกับพาเลซคู่นี้ก็ให้อยู่สูงเต็มเกมในเลทสองลูกครึ่งนะครับ ก่อนจะลากันไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง The Best ทีเด็ดบอลให้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็แอดไลน์ The Best ตามที่ อ่า เขียนไว้ข้างบนนี้ได้เลยนะครับนี่เลยนะอ่า The Best TD นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับมีทีเด็ดแจกทุกวันนะครับบวกจบกำไรทุกวันอย่างแน่นอนนะครับอาจจะไม่ได้เป็นเพราะผมหรือว่า อะไรนะเพราะมีเซียนในกลุ่มนำหลายท่านอยู่นะครับสำหรับในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ